Can I call you baby? Can you be my friend? Can you be my
เจอกันครั้งแรกก็ เอ๊ะ ก็สูงขาว ก็ดูดีนะ แต่เฉยๆ ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมาก มาคุยกันอีกทีหลังจากนั้นก็คือ สี่ ปีผ่านไป ทำงานที่เดียวกันค่ะ อยู่แผนกเดียวกัน ทำงานด้วยกัน แต่คนละส่วนงาน ไม่ได้ติดต่อประสานงานก็เลยไม่ได้คุยกัน เราก็มีเหตุการณ์ที่เราไปรอรถด้วยกัน ก็มีโอกาสได้คุยกัน แป๊บเดียวก็ ก็ต่างคนต่างไปเหมือนกัน หลังจากนั้นก็ปีสองปี เขาก็เริ่ม โทรมาคุย ทำความรู้จักเรา
I'm not perfect, but I hope you see my
ไปเที่ยวครั้งแรกคือสวนผึ้ง หลังจากนั้นมาเราก็เริ่มโทรคุยกัน แล้วก็เริ่มมีความผูกพันกันมากยิ่งขึ้น ตอนที่ผมเจอเขาครั้งแรกรู้สึกว่าร้องเพลงเขาฟังด้วยเพลงของป้าง เพลงเพราะอะไร เพลงนี้เขาจะชอบซะด้วย ฝึกร้องอยู่อยู่พักใหญ่ๆเหมือนกันกว่าจะจีบเขาได้ เราเรามีความเชื่อในเรื่องของเราอยากจะได้ใจเขาแล้วจะทำไง ไปไหว้ศาลพระภูมิของบริษัทเลย ขอให้เขามีใจให้เราแค่นี้เอง story แบบกิ๊บเก๋นิดนึง
I can feel those places in your heart no one else can.
จุดเริ่มต้นที่ทำให้ได้คุยกัน เจ้าบ่าวให้เพื่อนมาขอเบอร์ ก็ได้เริ่มคุยกัน นัดกันไปเที่ยวไปที่ต่างๆ ก็ได้เรียนรู้รู้จักกัน
Swim. Oh, don't, don't you?
เราเห็นในเรื่องของรายละเอียดต่างๆในตัวเขา ซึ่งเราไม่เคยมีมาก่อน เช่นความเอาใจใส่หรือว่าความรู้ต่างๆ บางครั้งเราเรามีปัญหาหลายๆด้าน แต่ว่าเขากลับมาช่วยเราได้เนี่ย มันเป็นปมที่แบบว่าคลายแมทให้เราได้เลยแบบเอ้ยมันมันใช่เลยคนคนนี้ทำมาทุกวิถีทางจะทำไงว่าอยากจะได้ใจเขามากแค่นี้เองจริงๆ
And for you, girl, I swear I do the world.
เราได้รู้จักเจ้าบ่าว รู้สึกว่า เอ้ย เป็นคนมีความฝัน เป็นคนที่มีสิ่งที่ตัวเองชอบ มีความรู้สึกว่า เอ้ย คนที่มีความทุ่มเทในสิ่งที่ตัวเองชอบ เป็นผู้ชายมีเสน่ห์ พูดง่ายๆคือมาเติมเต็มในสิ่งที่ เราคิดว่าเราไม่มี
คือด้วยมุมมองว่าเราเราเป็นเด็กช่าง เขาเป็นเด็กมช ซึ่งมันจะมาแมทกันได้มันมันค่อนข้างยากนะ แต่การที่เราได้คุยกันแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมันลิงก์เข้าหากันได้อะมัน perfect สำหรับตัวเรามาก แล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้คุย อยากอยู่ใกล้ๆทุกครั้ง มันจะเรียกว่ารักก็น่าจะใช่
Knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst. I need somebody who can love me.
ถ้าเรามีความเห็นที่มันไม่ตรงกันสำหรับตัวผมเอง ผมจะใช้เวลาขอนอนหลับสักหนึ่งตื่น เพื่อให้อารมณ์เราคลายแล้วค่อยคุยกันจะเย็นมากขึ้น แล้วก็เราจะทำอะไรมันก็จะง่าย แล้วคุยกันง่ายกว่าตอนที่เราอารมณ์ร้อน
ก็ไม่ได้ง้อนะคะ สงบสติอารมณ์แต่ละคน ก็หยุดพูดหยุดทุกอย่าง แล้วเวลาผ่านไปมันก็จะดีขึ้นแล้วก็ปกติเหมือนเดิม
อืมแต่ส่วนมากน่าจะเป็นผมนะ กินอะไรไหม ทานอะไรไหมรับน้ำเย็นๆป่ะอะไรอย่างงี้
You stay forever. Let me hold your hand. I can feel those places.
ระหว่างที่เราไปบ้านเขาอยู่ครั้งหนึ่งเราไม่สบายพาไปหาหมออันนี้คือรู้สึกประทับใจเพราะปกติเราจะทำอะไรด้วยตัวเองคนเดียวตลอดเวลาเขาทำให้เรารู้สึกว่าเราสำคัญน้อยคนนะคะในชีวิตของเราที่จะแบบเห็นเราสำคัญแต่เขาก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ให้ความสำคัญกับเรามากกว่าคนอื่นขอบคุณมาก
I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth.
ไม่มีใครเคยเข้ามาในใจแล้วแบบรู้ว่าใจเราอยากได้อะไรใจเราจะทำอะไรเขาเขาสามารถที่ตัดใจแทนเราได้ตรงนั้นเราคิดว่าเอ้ยเขาคนนี้แหละใช่จริงๆถ้าแมทมันเข้ากันนะยังไงก็คือใช่ขอให้เชื่อในผู้ชายคนนี้ว่าจะดูแลและรักเธอตลอดไปตราบจนผู้ชายคนนี้จะหมดลมหายใจ
สิ่งแรกนะคะที่อยากจะบอกคือขอบคุณที่เลือกใช้เวลาที่เหลืออยู่ในชีวิตนับจากนี้จะใช้ร่วมกันกับเราขอบคุณมาก
See my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst.